สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของประกันชีวิตคืออะไรนะคะ ประกันชีวิตนะคะ คือสัญญาระหว่างผู้เอาประกันหรือผู้ซื้อนะคะ กับบริษัทประกันทำไว้ โดยมีการร่างเป็นลายลายลักษณ์อักษรหรือสัญญาก็คือกรมธรรม์นะคะ โดยในสัญญาเนี่ยระบุไว้ว่าจะชำระเบี้ยเป็นรายปี รายหกเดือน รายสามเดือน หรือรายปีนะคะ และระบุว่าหากเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นตามที่ระบุในกรมธรรม์นะคะ บริษัทประกันก็จะนำเงินมาให้กับทางครอบครัวนะคะ แล้วก็เป็นการนำเงินก้อนเล็กนะคะ หรือเงินจำนวนน้อยนะคะ เพื่อแลกกับความคุ้มครองจำนวนมากนะคะ แล้วทำไมคนเราต้องทำประกันชีวิตนะคะ ข้อแรกคือหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะ ภัยรายได้อาจจะหายไปนะคะ ระหว่างที่เราทำงานเนี่ยนะคะ เรายังมีรายได้อยู่นะคะ แต่ถ้าวันหนึ่งนะคะ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่น อุบัติเหตุ หรือกรณีเสียชีวิตนะคะ ก็จะค่าผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะ ค่าเท่าค่าเล่าเรียนลูกต่างๆ ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ารายได้หายไปนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นการถอดค่าตัวเหมือนกับว่าคนเนี่ยไปทำงานนะคะ ก็ไม่ใช่ทุกคนว่ากลับมาจะได้กลับบ้านทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำประกันชีวิตก็คือการถอดค่าตัวเอาไว้ที่บ้าน คือเอาเงินส่วนหนึ่งนะคะ แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นการอุ่นทำให้อุ่นใจนะคะว่าถ้าวันหนึ่งนะคะ ไม่อยู่ขึ้นมา ไปทำงานเราไม่ได้กลับบ้านนะคะ ครอบครัวก็ยังอยู่ได้เหมือนเดิม ลูกก็ยังได้เรียนโรงเรียนเดิมอยู่นะคะ บ้านก็ยังผ่อนได้อยู่นะคะ รถก็ยังผ่อนไม่อยู่ได้อยู่ ไม่ต้อง ไม่ต้องถูกยึดนะคะ หรือว่าไม่ต้องไปขายบ้านหลังใหญ่ ขายไป ขายไปแล้วไปซื้อบ้านหลังเล็กนะคะ และอีกส่วนหนึ่งคือตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนของพีระมิดของการวางแผนการเงินคือส่วนฐานนะคะ เป็นการโอนย้ายความเสี่ยงนะคะ ให้กับทางบริษัทประกันนะคะ กรณีผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่นะคะ ก็ทำคุ้มครองในส่วนของหนี้บ้านและหนี้รถนะคะ อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของลดหย่อนภาษีนะคะ เรื่องลดหย่อนภาษีก็คือว่า คือถ้าเราทำประกันสมมติทำ หนึ่งแสน บาท ฐานภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอต้นปีปุ๊บเนี่ยเราก็ทำเรื่องยื่นนะคะ ได้คืนคืน สองหมื่น บาท ถามว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจอย่างนี้เอาเงิน หนึ่งแสน บาทไปลงทุนอะไรให้ได้ สองหมื่น บาทนะคะ ลงทุนอะไรได้ สองหมื่น บาท มันจะต้องเสี่ยงมากถูกไหมคะ แต่ตรงนี้เนี่ยความเสี่ยงมันจะน้อยนะคะ เพราะบริษัทประกัน เราก็เลือกบริษัทประกันที่มั่นคง ตัวแทนที่เราไว้ใจได้นะคะ เราก็จะอยู่กับเราไปนานนะคะ สามารถตอบคำถามเราได้ ได้ตลอดได้ทุกข้อสามารถ ติดตามดูแลเราได้นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยซื้อวันนี้ก็จะดีกว่าซื้อวันหน้า เพราะว่าสุขภาพปัจจุบันเนี่ยดีที่สุด เพราะว่าพออายุเยอะๆโรคต่างๆก็ตามมานะคะ ราคาก็จะแพงขึ้นนะคะ สมมติอายุ สามสิบ กับ ห้าสิบ ราคาก็จะต่างกัน แล้วถ้าเกิดว่าเป็นโรคนะคะ ก็อาจจะโดนเพิ่มเบี้ยหรือไม่คุ้มครองบางโรค อาจจะโดนเพิ่มเบี้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยที่ผลตอบแทนเท่าเท่าเดิม แต่ว่าโดนเพิ่มเบี้ยทำให้ ในส่วนของส่วนต่างนะคะ กับเงินที่ลงทุนเงินเงินที่เราฝากไปกับเงินที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยมันจะได้น้อยลง เพราะฉะนั้นทำวันนี้นะคะ ดีกว่า ทำวันข้างหน้านะคะ ก็ใครสนใจอยากจะปรึกษาก็สามารถทักมาสอบถามที่บ้านเขียวได้ค่ะ สวัสดีค่ะ